พี่น้องที่มาของคำว่าซุมยูมมาดิ
ชุ่มยุ่มไปเลย
นี่เดซุมยูมเบิ่งดีๆที่ล่ะ
เอาคุณนี
แซว่ซื้อยังวะเอาเก็บก่อน อุ่นข้างใน
ป๊าด
อ้าวเป็นยังไง
โอ้โห ดอกมาฐานขนาดเลยจ้ะ
งามครับ โอ้ย
ผมเดียวของใหญ่เราขอโอ้ ของแท้
ดอกสุดยอดเลย
นี่
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนค่ะมื้อนี้บ่พ้นเสาเดือนพาพี่น้อง มาป่าช่องสงำอำเภอภูสิงห์จังหวัดสุรินทร์เด้อค่ะ โอ้ย <laughs> เอา
เอาแล้วจะเดินบอกพิธีแล้วครับผม
อะอะยังก่อนไอ
ท่องสังกำอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้ตรงกับวันที่เจ็ดด้วยครับผม
แมน แมนค่ะ
เจ็ดกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม
แมนค่ะ
รุ่นกับบ่าวฝนสาวเดือนครับผมวันนี้หมานโมหมานเนาะครับผมสิหมานเห็ดอหย่างเนาะ
จ้ะ
ไปลุยกันครับผม ดอกแหลกแหกหมานครับผม
สุดยอดเลยจ้ะ
เห็ดหยังสาวเดือน
เห็ดผึ้งเขาดงเด้อจ้ะ
รสชาติเป็นยังไง
หวานกรอบอร่อยแน่นอน นี่
ดอกที่สอง
อยู่เคียงข้างกันเลย
แดงคลามครับผม
นี่แดงค่ะดอกแรกของมือนี้เด้อจ้ะวันที่เจ็ดหน่อยเนาะ
แน่น
เออสองดอกหน่อย เออเป็นงามเลย
หกดอกแรกครับผม อ่า
พี่พี่ เอฟ ซี เพิ่นพอ
อ่า พี เอฟ ซี เป็นพอเด้อครับผมปื้อดอกแรกดอกแรก
สวย
สวยมากแดงเป็นแถวครับผม
อ๋อจ้ะ
ดอกกำลังงามเลย
กำลังกำลังพอแสบ เก็บไปได้หน่อยเนาะ
เก็บมาเลยคุณเก็บมาได้คุณเนาะ เขาไปบ่ได้เด้อครับผม
ติดเกลือ
ติดเครื่องใหม่ นี่แดงเป็นแถวเลย ดอกงามเลยแกงหวานๆเนาะสะเดือนเนาะ
แม่นจ้ะ เห็ดแดงแกงหวานอร่อยมาก
รสชาติแซ่บครับผม
เออขนาดที่ละโอ้เบิ่ง
ไม่ยอมดอก
ถอยถอยออกไป
ไว้ออกมา
ที่พอไข่ละงกอีกแล้ว อู้ไข่งามๆเลย ดอกที่สองละงก
จ้ะ
ติดต่อกับผมมันมันครับผม เห็ดแดงซ่อนอยู่พี่น้อง
<laughs> หลีอยู่ไม่มีใครเจอ
อู้ดอกงามแห้งหกหรูเลยเนาะ
ฮะ
เป็นยังละเสะเดือน
อันนี้เขาเอิ้นเห็ดผึ้งเขากำแม่นบ่เห็ดผึ้งโอ้
แต่
ฮะเห็ดผึ้งแต่จ้ะ
เนาะพึ่งแต่ พึ่งดูพึ่งแต่ อู้ดอกงาม
ว้า
พึ่งศาสตร์เนาะ
ว อุ้ยคือเปาะ
โอ้ยโอ้เพิ่น
อุ้ย
อ่า
อืม อุ้ย
เอาเสะเดือนเอียงราคายัง
ใบไม้ตีหนา
งามคักพี่น้องมันแดงขาลาย
อีกชนิดหนึ่งแล้ว
แดงนี่คือเอาเก็บมาซะด้วย
กินตัวนี้ก็
แดงขาลายครับผม
โอ้ย แดงกะล่ายัง ว้าว
งามงาม
สวยงาม วันนี้กลับมากับพ่อใหญ่โคนวัดคือเก่าเด้อจ้ะ
นี่ครับผม มากับพ่อใหญ่ควรวัดพะลุยอุ้ยดอกนั่น อุ้ยมึงไง สุดยอดจัมโบ้
เลมโบ
เอา
ปาบม
ปาดเบิ่งขา
ู
นี่ขนาดพวก แกงหวานๆด้วยครับผมนี่
นี่จ้ะ พ่อใหญ่น่ะ
นี่พ่อใหญ่ควรวัดพะลุยครับผม
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
นี่ของแท้ ต้นตำรับ
ว่าท่านเห็นเลยนะ
ถ่ายเบื้องหลังพร้อมได้พี่น้องนี่
อืม สวัสดีค่ะ
ตั้งกล้องว่าสิใดว่าสิใดเก็บ
ไหโอ้เห็นเห็ดแดงเลยนะ
เอาดอกงามๆตาดีทำได้เป็นบูดา
เปิดไปเท่าไรเห็นเท่านั้นเบิ่งแน่พุ่นอ่ะ
ตาดีได้ผึ่น
กำลังขึ้นเห็นบ่นะเอาพ่อใหญ่เก็บ
ผู้เฒ่าตาดีดี
นั่นน่ะพกไว้เนาะ
ได้อยู่ พอแล้วครับผม
เป็นพออุ้ยนู่น แม่น
หน่อยๆเต็มเลยเนาะ
หน่อยกำลังเขินค่ะ นี่ รุ่นรุ่นจิ๋ว
จิ๋วแต่ขาใหญ่ขนาด
แม่นอวบ
ผลดอกใหญ่เป็นไดพอใช่เดือน
อืมบัว
วายบ่ได้เป็นเชื้อจ่อย
เป็นเสื้อจ้ะ
แดงจึงครึ่ง
มา เห็นดอกมาฐานขนาดเลยจ้ะ
งามครับ
อืม
โอ้
อืมเป็นเป็นงามมันสติกอยู่เลยจ้ะ โอ้แม่ยังกิน อืมเห็นห่างเสียเนาะจ้าบองละดอกสองดอกสิ เห็ดเขียวชาเขียวโอ้ยค่ะ ดู
ใช่
อืมแกงแสบเด้อค่ะนี่ แกงซ้าย
ใจผมมันเอินกัน
จะเป็นหมูหน่อยเนาะ
เป็นหมูครับผม โอ้ยเป็นแถวเลยสูงโยมเลย โอ้ โห
โอ้ยโอ้ยน้ำ
น้ำเลยทีเดียว
น้ำน้ำ
นี่ครับผม
ปุ่นนะไปตะปุ่นก่อนไปบ่ได้เก็บบ่ได้
ไปเข้าไป
โอ้ยทางตายโอ้ใบใหม่ก็ได้
จะเอียงเนาะเดือนนี้
พอดีเลย นี่กำลังหน่อยนี่
กำลังขึ้นก็มี หกแห้งเด้อพี่น้องเอาบ่ได้
อ๋อเดี๋ยวปนหนึ่ง
เป็นกำมือเลย เป็นแถวพี่น้อง
อืม
โฮมนี่คุมเลย
เด็กแกงหนึ่งแกงยังไง
แกงใหญ่เลยแล้ว
โอ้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 นี่จ้ะ
จ้าเด้อครับ
อืม
อืมใส่ใหม่
อ้าวว้าวสมบูรณ์แบบ
โอ้ ดอกงามครับเลย
แมนปุ่นนะ
ทางพ่อใหญ่อีหลีเลย
เออเก็บเก็บ
เต็มเลยพ่อใหญ่เก็บอ่ะ
ไปในกล้องเก็บมา
ผมบอก โอ้ยโอ้สลีอยู่ครับโอ้
<laughs>
อ๋ออันนี้งามค่ะ
โอ้ยเป็นแถวมีแต่ดอกงใหญ่
ผมเดียวนี่เด้นี่ค่ะ เก็บสองสองเด้อ
นี่
นาวัดพระลุยกับเก็บ
นี่ครับผมโอ้ย
เก็บเหมือนกัน ผมเดียวพ่อใหญ่เราขอโอ้ ของแท้
ดอกสุดยอดเลย
นี่ ว้าว
พี่ดอกหน่อยดอกหนึ่งเท่าเดือน พี่ กำลังขึ้นเลย มา
เอาเอาเอาก่อน
มาทางเขากัน <laughs> ค่าเครื่องใหม่เด้อพี่น้องหกแม่ครับผม
โอ้หกเนาะอยู่ในภูมิอยู่ภูมิ
มา โอ้สุดยอดเลย สักดอกหนึ่งสี่ห้าหุ่น
สี่จ้า ให้หาอยู่ไหน
หาดอกหน่อย
สี่เอง
หาแม่ไม่ดี
โอ้คุณนะ
ดอกหน่อยแห้งเลย
ก็หน่อยแล้วค้าใหญ่อยู่
งามคัก
พออีกแล้ว
โอ้ยเป็นแถวเลย
อ่า
ผมเดียวเนาะโอ้
แม่นจ้ะ
ผมเดียวแต่ผมมีน้อยๆได้
แกงแสบอยู่เด้อครับ เป็นยังไง
นี่
ยามบ่มีเนาะ
เบิ่งผมเดียวเลยครับผม
เนี่ยเนี่ย
นี่ผมเดียว
นี่
ผมเดียวหลายมีดอกงามเลย ยังมีเก็บอยู่เรื่อยๆ
อันนี้ดอกหน่อยเพิ่นจ้ะ โอ้ยค่ะเก็บยาก ครับเครื่องใหม่ดึงสิดอกคน
งามแห้งได้สุดเลย โอ้ดอกไง
อุ้ย
ติวครับผม
ปาดขาใหญ่เนาะ
งาม
ออกแกงไปเป็นสิออกสมๆแล้วจ้ะนี่
ทางแดงบ่ได้ไปเลยสายมือ
โอ้งามแต่
โอ้ย หัวแดงๆหน่อยๆนั่น
เต็มเลยนี่
โอ้ยใหญ่บ่เนาะคือดินสิแข็งๆนี่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่รีบเปียกอยู่
นี่มาอ่ะ
นี่เป็นเชื้อเห็ดอหย่างนี่ก็ขาวอยู่นี่
นี่แหละให้แดงเลยแหละนี่เห็นบ่นี่นี่นี่
นี่นี่ อู้อีหลีเองนั่นเป็นขาวๆเลยพี่น้องนี่นี่น้อย
นี่นี่ นี่เห็นหัวแดงๆตัวนี้
เออเนี่ยเห็นบ่เต็มเลยเป็นขาวๆเลย
ลุกไว้
พี่น้อง
พี่
เอออู้หลายหลายหลาย โอ้ยโอ้ย จุ่มติว
ดอกที่สอง อุ้ยเบิ่งขานี่ จูมติว
เรื่องไม่คุยเลยเนาะ
ปาดไปเป็นเป็นเหลืองๆแล้วจ้ะ
เกิดอีหยังขืนด้วยครับผมนี่น้ำสีท่วมหรือจังไดพี่น้อง เบิ่งปวกเพิ่นเอาไข่ขึ้นมาเต็มเลย โอ้เป็นละลานโตเลยพี่น้อง เบิ่งครับผม โอ้ยเอาไข่ขึ้นมาเป็นขาวๆเลยมั้ยลายแห้ง นี่คือปวกด้วยครับผม ป๊าดดู เอาไข่ขึ้นมาครับแก เกิดอีหยังขึ้น
นี่หยังล่ะ โอ้ฝนสิตกไงที่นี่
ฝนสิตกไงน้ำสิท่วมเนาะเสะเดือนเนาะ
อืมโอ้ย
เอาไข่ขึ้นมาเต็มเลยเด้นี่เป็นลูกขาวเลย หลายแห้งคัก มึง
อืม
อ๋อครับพี่น้อง แดงจึงครึ่ง ลักดอกนี่เสะเดือนเป็นเศร้า
เป็นซ่า
อู้หลายคักเอาเสะเดือนจัดไป
อืมเนาะ
นี่ขันใหญ่หมดพร้อมกันนี่ไม่น้อยๆเด้อนี่ มึงจี้เพิ่นนี่น้อยเต็มเลย
บางทีบ่เต็มไปเบิดเลยครับ แดงข้ามขาใหญ่เด้อครับ
แดงค่ะ โอ้ยรู้จ่อย
มันแม่นเพิ่นใหญ่ว่ามันเครื่องตาเด้อ
แมนเนาะ
มันกำลังจี้เนาะ
บงเดียว เอาอยู่บ่หน่อยๆสิ
เอาอยู่
บ่บ่ค่อย
ไหน
เอาตัวพอดีแหละเนาะเออนั่นได้อยู่
อืม
เอาโลดมันมา
อืม
เออพูดฮอดพูดเลย
บ่ใหญ่ดอกแต่ว่าชูนแล้วบ่ใหญ่ดอก
อืม
เนาะ
ไปปลูกไว้ดีๆเนาะใหญ่เพิ่นแห้งถ้าเพิ่นบ่แห้งเพิ่นใหญ่
อืมกันชูนแล้วบ่อยากใหญ่ปานใดดอก
แมน ซูนถือคนบนอยากใหญ่ปานใด
อือฮึ
อืมพูดให้ตะเคียนจะพอ
มีเพิ่นอยาก
โอ้ครับผม เริ่มแล้ว โอ้ไข่งามคักเลย
เริ่มขึ้นใหม่แล้ว
ผมติงบิงเลย
ทานจูมเพิ่นงามงาม
จูบเพิ่นครับผม
เว้ย โอ้อีกแล้วเนาะ
เป็นอย่างดอกเนาะเดือน
ได้แพ้แล้ว
มือกระบาดไปแล้วครับผม
เครือนี่แหละนี่
หยอดเครื่อง
เครือเขือง
คมปันมีดแล้วเครื่อง
ผมเลยเลย อืม
โอ้ไข่หนึ่ง
โอ้โห เพิ่นขึ้นหญ้าเพิ่นข้าวเครืออะเครือใหม่ ฉัน นี่
นี่ได้แกงอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
อืม แกงอยู่จ้ะ
ขอปลาบ่ถือว่าเศร้าเด้อครับผม เกือบเที่ยง
อืม
อุ้ยกำลังขึ้นจีนหน่อยเนาะ
อุ้ยในที่สุดก็นำหาเจอ นำหาเจอว่า
ดอกงามเลย
นั่นค่ะ โอ้อันนี้ยังกินกินกือปวก
ดอกสุดยอดเลย
อืมงามแพงจ้ะ เอ้า แสงคือว่าเปิดมืด
เป็นแถวเลย
เอาดอกไงเนาะ
เอาดอกไงดอกไงคมไปขึ้น
อืมเอาดอก แต่มาเอาอื่น
ถ้าเอาบ่กล้าเอา
ออกข้างทางเลย
นี่จ้ะ มันเห็นได้หลายนี่แกงแสบเด้อค่ะนี่หวาน
กินข้าวกำครับผม อืมสวยงามสวยงาม
สองเด้อ
แม่นจ้ะ อืม โอ้ ยังหน่อยยังหน่อย
อื มเดี๋ยวจะเว้าเลยพี่น้องนี่
อีกจักมือ
อีกประมาณ
นับมือเลยจ้ะ
เดือนหนึ่งครับผม
<laughs> พี่หนาพี่หนาพอกันเด้อ
โอ้ยเรื่องหนาพอกันเด้อ
พี่หนาพอกัน นี่ก่อนเลยล่ะ
เป็นขาลาย ยังว่าใหญ่แล้วเนาะ
อุ้ย มาขออีกแล้วเด้อ
ขึ้นก้อนทั้งพี่เนาะ
แม่นจ้ะ นี่
โอ้ดอกสุดยอดเลย
นี่อ่ะ ป๊าด อุ้ย อันนี้ดอกที่สาม
อยู่ทางเดินมันยังเป็นสิได้ยินไหม
ที่บอกดังมันยังเป็ดจินี้อุ้ย
อ่าอย่าปากอย่าปากขอคอยมีเพชรหูเด้
อุ้ย อุ้ยอุ้ยตัวหน่อยเพิ่นเด้อจ้า
โอ้ยกำลังขึ้นเอาเอาดอกดันก่อน พี่น้องที่มาของคำว่าซุมโยมมาดิ
ชุ่มยุ่มไปเลย
นี่เดซุมโยมเบิ่งดีๆที่ล่ะ
เอาคุณนี
แซว่ซื้อยังวะเอาเก็บก่อน อุ่นให้อุ้ยดำๆเลย
จะพัก
อย่าปากมีเป็ดได้ยิน
ไปแล้วพ่อใหญ่มาเร็ว
แล้วก็ยังคล้องอุ้ยซุมโยมดิ
พ่อใหญ่ข้อ ไม่หยังกินบ่หู
มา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 ดูดู อุ้ยกล่องเลยดิอุ้ยกล่องเลยดิ
สาเนี่ยจะอุ้ยเอาบ่ได้ได้
อ๋อได้เก็บแล้วพี่น้อง
ผู้ดังข้างในแมว
ปุ่นข้างในครับผมข้างในข้างในผม ยังเห็นอยู่ อุ้ยงามเลย
นี่นี่นี่
เอาเก็บเลยเก็บเลย ยำดียำหยาแห้งเนาะ
นี่
นี่เนาะ
แนมบ่คักเลยจ้ะ
ดอกงามกำลังสอดต้องเลยบึงหูเชือข้างหลัง
แม่นแม่นแม่น
เต็มเลยดอกน้อย
สิได้ขางาม อืม ขันบ่นั่งก็บ่เห็น อืมบ่ทันใหญ่แห้งแล้วจ้ะ
มัน กำลังงามเลยเนาะกำลังแสบเลย
กำลังงามเลย
ลมอุ้ยดอกไง
บอกสิ เพิ่นเพิ่นค่า
อุ้ยงามงามงามมันคือบ่ได้ค่าเครือ
เพิ่นค่าเครือจ้ะ
ครับอีกแล้วนี่
มันเถอะเรียนในขาซื้อทั้งตาน้ำน่ะ
ไหน
ในตา
โอ้ย
นั่นเห็นบ่
บ่เห็น โอ้ยถูขาอ้ายขาถู
อุ้ยนี่ข้างใน
อุ้ย
เข้าไป
นี่
ขอบุถึงด้วยครับผม
อืม
มาละพี่มาละพี่มา
โอ้สวยงาม
มาละพี่มาละพี่
บอกได้เดี๋ยวบอกดูอีกดู
โอ้โหไปได้ไง
นี่ เก็บไปบนนั่นบนนั่นน่ะ บอก
ลุยต่อเอาลุยต่อหมานแล้ว
ขอดงขอดงเลย
อืมเป็นไง
โอ้โห เห็ดผึ่งอู้ขาไอ้ นี่ของเสียของหวานคือเก่า
บรรยากาศลมลื่นแห้งวันนี้ฝนก็สิตกแล้ว
หลุมมือ
เสียงฟ้าห้องพึมเลย โอ้หลายเติบได้ผลงานเสาเดือนมือ
อืมจ้ะ
นี่ครับผม
เนี่ย
สุดยอดงามบ่พี่น้อง
เลย
เรียสุดยอดเลย
เดี๋ยวพอกินพอแกงเนาะจ้ะ
แมน
เออโอ้ยโอ้ย
เอาเอาเอา
เอาแม่
เอานี่ไหนล่ะบัดนี้
น้ำหยุม
เอา เอออือนี่หูจักเสาเดือนบ่
จักว่าขาดมือวัด
ว้าย ก็ว่าอยากอารมณ์ดีต้องหาเมียกะลกกะล้นเด้อพี่น้องหัวมืดมือ คือบ่ฝนนี่แหละ
แดงคราม เดี๋ยวมืดเดี๋ยวแจ้งลายตามืดแล้ว
แมน ฝ่าห้องที่แดดออกแล้วบ้านนี้
ขาลายตัวละไอ
ขาลายขาลาย
ขาลายอันนี้อันนี้ข้ามด้วยจ้ะอันนี้จับเพิ่งจะเป็นข้ามเนาะ
แมนนี่ขาลาย แมน
อันนี้ขาลายโอ้ เอ้ามาขอเขาดูหน่อย นี่หัวงามเลย
ถอยออกจากป่าแล้วครับผมยังเร็วเลยพี่น้อง ฝนมาฝนมา เพิ่งมืดเบิดเลยเนาะ
เห็นเห็ด กำลังหามุมมอนเนาะ
แมน
โอ้ยสวยสวยก่อนค่ะ
ถอยก่อนมืดตึบเลย พูดห้องกันเป็นเซลเลยฝนมาครับผมถอยออกจากป่าก่อน ออกอย่างเร่งด่วนใกล้เนาะ กำลังหาเห็ดมันมาเลยเนาะเลือดเนาะ ต้องถอยก่อน มาแล้วมืดมืดคักแห้ง มืดตึบเลย ฟ้ามืดฟ้ามืด ไปออกจากป่าแล้วครับผม ยันฝนตกก็พอปันหัน เล็งออกจากป่ายันว่า มันก็ได้ยอดมาเนี่ยครับผมนี่ นี่
หมานอยู่ค่ะถือว่าหมานหมาน
เห็ดผึ่งเขาดงเนาะงามๆเลยแล้วก็เห็ด อย่างแน่ผึ่งสาด
ผึ่งสาดนี่
นี่
งานสวยๆเนาะ
ผึ่งแดงผึ่งแดงข้ามแล้วก็ผึ่งแดงขาลายเนาะค่ะนี่
สวยเลย ผึ่งแดงข้าม แดงข้ามแดงขาลายแล้วก็เห็ดเขากำแน่เนาะ
นี่ แม่นเห็ดเขียวแน่
นี่งามอยู่
รวมอยู่มื้อนี้งามอยู่
เป็นแต่ของแสบๆครับผมมือนี้
แม่น
นี่ของพ่อใหญ่ควรวัดพาลุยเด้อครับผม
เบิ่งอยู่ข้างใต้เด้อเห็ดเขาดงเพิ่น
อืม ยุงไต่ลายกัน
แม่นค่ะ
ถือว่าหมานสุดยอดเนาะมือนี้เนาะ
จ้า
กลับบ้านก่อนครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ